ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ยังคงอยู่ที่อาบูดาบีอยู่ค่ะ ในวันนี้ก็จะเป็นภาคต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ ที่พี่ซาลีนาแล้วก็พี่มูซาเนี่ยพาเราไปเลี้ยงอาหารไทย รสชาติสตรีทฟู้ดที่ร้านตุกตุกในอาบูดาบีค่ะ นอกจากจะเลี้ยงเราแล้วนะคะ พี่ๆทั้งสองเนี่ยก็ไปส่งเราที่โรงแรมที่เราจองไว้ในตัวเมืองค่ะ
เมื่อครู่นี้นะคะพี่ซารีน่าแล้วก็พี่มูซาก็มาส่งเราที่โรงแรมนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่เราลงมาก็เร่งรีบนะคะ ใดๆก็ขอบคุณพี่ๆเขาอีกครั้งจากซากุมะโลหคอยรอนนะคะ ก็พูดบ่อยมากก็ขอบคุณจริงๆทั้งครอบครัวชาคิดแล้วก็ครอบครัวพี่มูซานะคะ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ก็หลายหลายก็มาก มาอยู่ที่โรงแรมนะคะ ที่จองไว้ก็เป็นโรงแรม ไม่ได้โรงแรมหรูอะไรมากแต่แบบดูดีดูดี อันเนี้ยข้างนอกเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ เพราะสามีก็ดูหลายที่เหมือนกัน เพราะว่าเราเลือกที่ราคาแล้วก็ห้องกว้างนอนได้ ครอบครัวใหญ่แบบเนี้ยเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องว่าเป็นห้องยังไง แต่เราชอบบรรยากาศ I like it baby I like it looks so good I hope the room is good ก็นะคะ นี่ก็มานั่งรอ สรุปลูกก็ต้องลาหยุดเรียน 2 วัน <laughs> นี่ยังไม่ได้ส่งจดหมายให้ครูเลยนะคะ ไม่ได้ส่งอีเมลให้ครู ส่งไปแล้วของวันนี้ เดี๋ยวต้องส่งอีกฉบับที่เราจะลาในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จริงๆไม่อยากจะลาเลยแต่ว่านะสามีว่าอย่างไรเราก็ต้องเชื่อฟังนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เถียงเขาเยอะแล้ว อันนี้เราก็แบบเออเออยอมยอมสักที เพราะนานๆทีได้มาอาบูดาบีทีนะคะ ลูกๆก็เหนื่อยมากเลยเนี่ย สาวน้อยเหนื่อยตะกี้ก็นอนหลับบนรถนะ ใช่ไหมคะ Who sleep on the car? Who sleep in the car? Baby ไหม Are you okay, baby? Are you okay? เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะคะ
I mean, it's not bad. It's not bad. That's all the we have. No, it's not.
Yeah, it's nice. It's nice room.
They give us the three beds.
It's nice. อ่ะ ก็เป็นห้องนอน3เตียงเลยนะคะ ก็ดีเลย Turn on, turn on, baby. เออกลิ่นห้องก็หอมด้วยนะคะ เราไม่ได้เลือกหรูหราเราเลือกแบบที่นอนได้นะคะ ใช้ได้เลยทีเดียว อันนี้เป็นเตียงเสริม อ่ะ ห้องน้ำก็โอเคเลยทีเดียว ตอนนี้เด็กๆก็นอนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะเหนื่อยกัน ปกติแล้วก็คือเด็กๆเนี่ยเขาจะเข้านอนเร็วตั้งแต่เขาไปโรงเรียนนะ อันนี้พอมาถึงสักพักหนึ่งนะ อาบน้ำเปลี่ยนชุดเนาะ ก็นอนเลยนะคะ และนี่นะคะ มีอะไรจะให้ดู ห้องที่เราพักเนี่ย ติดกับมัสยิดเลย ใกล้มากนะคะ ดังนั้นจะได้ยินเสียงอาซานแบบชัดมาก พรุ่งนี้ก็คือเสียงละหมาดฟัจเราะห์ก็คือจะดังมากเลย ก็เป็นการปลุกโดยไม่ต้องใช้อะไรนะ เสียงลูก ไม่ต้องใช้มือถือในการปลุกเลยนะคะ เพราะว่ามันใกล้มากนะคะ แต่ KhunTao ก็ละหมาดไม่ได้อยู่ดีอะเนาะช่วงนี้เนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เราไม่เคยได้สัมผัสความใกล้ขนาดนี้มาก่อนนะคะ KhunTao จะอินชาอัลลอฮ์ตื่นมาบันทึกให้เพื่อนๆฟังแล้วกลับไปนอนต่อนะคะ
และนี่ก็คือระดับเสียงอาซานที่ดังขึ้นนะคะ ซึ่งยอมรับว่ามันเบามากเลยค่ะ อย่างที่ได้ยินจริงๆเนี่ยเบากว่าในคลิปนี้อีกนะคะ เอาเป็นว่าคนที่นอนอยู่แล้วอยู่ติดมัสยิดขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ไม่ตื่นค่ะ เว้นแต่ว่าเป็นคนหูดีมากจริงๆค่ะ แล้วมันก็ทำให้KhunTaoเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าตอนที่KhunTaoย้ายมาอยู่เอมิเรตใหม่ๆนะคะ เสียงอาซานจากมัสยิดเนี่ยดังมากเลยค่ะ ขนาดที่พักของKhunTaoนะคะ อยู่ห่างพอสมควรแต่เสียงอาซานเนี่ยปลุกเราตื่นได้เลยค่ะ แต่พอเข้าปีที่2ปีที่3เนี่ยเสียงอาซานเริ่มเบาลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เสียงอาซานที่อัจมานยังดังดีอยู่ค่ะ ขนาดKhunTaoอยู่ชั้นสูงๆนะคะ ยังได้ยินเสียงอาซานแบบปลุกเราตื่นได้เลยค่ะ แต่เสียงอาซานของมัสยิดนี้นะคะ อยู่ใกล้ขนาดนี้นะ KhunTaoเชื่อว่ายังไงคนที่นอนอยู่ก็นอนยาวต่อไปเลยจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเช็คเอาท์ค่ะ ก็เริ่มต้นคลิปด้วยตอนเที่ยงเลยนะสำหรับวันนี้ชุดเดิมค่ะ มาชุดเดียวนะคะ แต่ลูกๆเนี่ยมีชุดอื่นอยู่ด้วยความที่ว่าKhunTaoอะเผื่อชุดลูกเอาไว้ไงที่เผื่อชุดไว้ไม่ใช่อะไรเพราะกลัวว่าเด็กๆจะอาเจียนบนรถบัสอะไรเงี้ย ถ้ามันเปื้อนก็มีชุดเผื่อกลายเป็นว่าก็ดีไป
Sofa on the right side.
พอเราได้ค้างคืนเขาก็เลยมีชุดเสริมนะคะ ชุดเด็กๆก็ลาหยุด2วันนะคะ
สรุป
จะบอกว่าที่พักที่เนี่ยดีมากเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวแบบยังไงอะในแบบประหยัดอะแล้วมาอาบูดาบีไม่อยากจ่ายเงินเยอะนะคะ แล้วก็มาเป็นครอบครัวคือก็โอเคเลยทีเดียว ค่าที่พักอยู่ที่200เดียร์ฮัมหรือว่า 2,000 บาทต่อคืนนะคะ โรงแรมเนี่ยชื่อว่า Kingston นะ เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าโรงแรมให้ดู Hello baby let's go ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอาบูดาบีนะคะ ช่วงกลางวัน ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง แล้วก็จะให้ดูที่ทำงานเก่าพ่อละมดด้วยหากได้ผ่านนะคะ หลังจากที่แบบไม่ได้มาที่นี่ก็นานมากเนาะอย่างที่บอกไป พอกลับมาอีกครั้งเนี่ยจากเดิมที่เรารู้สึกว่าอาบูดาบีอะค่อนข้างจะเจริญมาก แต่พอกลับมาครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่า มันแบบเปลี่ยนไปนะคะ มันก็เริ่มเก่าขึ้นในความรู้สึกของ KhunTao นะ แต่ว่าในเมืองมุมอื่นๆก็อาจจะดูเจริญกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าในอดีตเนี่ย แต่ก่อนเราเคยผ่านบริเวณนี้มา ในตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเจริญมากเลย แต่พอกลับมาอีกครั้งเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเก่าเหมือนกันเนาะ ตอนนี้นะคะพ่อละมุดก็มาหยุดที่ร้านอาหารอียิปต์ค่ะ แต่ก่อนเคยมาทานที่นี่ แต่ก็ไม่ได้ทานบ่อยนักหรอก เพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน ชื่อว่าร้านแกะนะคะ แต่ยอมรับว่ารสชาติอาหารไม่อร่อยเท่ากับร้านอาหารอียิปต์ที่อาจามานเลย ที่อาจามานเนี่ยมันจะมีความรสชาติอร่อยเหมือนทานที่บ้านมากกว่า แต่ที่นี่มันจะเป็นรสชาติแบบ ร้านอาหารภัตตาคารอะไรเงี้ย ใดก็ตามนะคะ ที่ KhunTao บอกว่า อาบูดาบีปัจจุบันมันดูเก่าสำหรับ KhunTao ความทรงจำของเรา ตอน 7-8 ปีก่อนเนาะ คือมันยังใหม่ มันยังดูเจริญ พอกลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะ เวลา ผ่านไปทุกอย่างมันก็ต้องเสื่อมไปตามสภาพนะคะ ก็อันนี้ก็พูดจากความรู้สึกของเราเนาะ คือบางครั้งเวลาที่ไม่ได้เห็นอะไรนานๆ แล้วกลับมาเจอ เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราอยู่กับมันทุกวันเราก็จะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง ก็นั่นแหละคือความรู้สึกของ KhunTao นะคะ เกรงว่าเดี๋ยวจะหาว่าวิจารณ์เมือง <laughs> เราก็พูดกันตามความรู้สึกนะคะ Don't worry.
จากนั้นเราก็เดินทางต่อเลยค่ะ เป้าหมายของเราก็คือของกินนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูร้านอาหารที่ KhunTao กับพ่อละมุดเคยชื่นชอบมากนะคะ เป็นร้านอาหารอินเดียค่ะและตอนนี้นะคะก็ผ่านที่ทำงานเก่าพ่อละมุดด้วยค่ะ ตึกสีเทาตึกนั้นนะคะ ก็เป็นที่ทำงานเก่าของพ่อละมุดค่ะ พูดถึงร้านอาหารที่เรากำลังจะเดินทางไปนะคะ เมนูเด็ดที่ KhunTao กับพ่อละมุดชอบทานมากนั่นก็คือ Chicken 65 Biryani ค่ะ และในที่สุดนะคะเราก็มาถึงที่หมายของเราแล้วค่ะ ชื่อร้านนะคะก็ชื่อว่าร้าน Retouch ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะ ก็มารำลึกความหลังกัน ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ ข้าวหมก Chicken 65 อร่อยมาก เป็นร้านแรกที่ KhunTao ได้ลองทาน ก็ได้มาจากพ่อละมุดแหละ พ่อละมุดก็ได้รู้จักเมนูนี้จากเพื่อนที่ทำงานอีกที เพื่อนที่เป็นชาวอาหรับอะนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นเมนูอาหารอินเดียที่พ่อละมุดชอบมาก พอ KhunTao แบบมาที่นี่นะ ฮีก็แนะนำให้กินแล้วพอกินแล้วแบบชอบมากค่ะ คือทำให้หายคิดถึงอาหารไทย เพราะว่ามันมีรสชาติเผ็ด อร่อยอะ
Papa?
นะ แล้วก็ร้านเนี้ยคือ อร่อย อร่อยกว่า
Papa?
ร้านใดๆที่ KhunTao เคยได้กิน มา
This is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, right?
วันนี้จะกลับมา ลองอีกครั้ง ก็หวัง ว่าจะยังได้ความรู้สึกเดิมอยู่นะคะ
And that's Allah? Is that Allah?
แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อกินอ่ะ เราก็จะซื้อไปกินที่บ้าน ไม่เคยมานั่งกินที่ร้านแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราไม่เคยลองข้าวหมกอย่างอื่นนะ อันนี้ก็จะมีข้าวหมกอะไรนะ ข้าวหมกแพะ ข้าวหมกไก่นะคะ ราคานี้แบบโอเคมาก ราคาดีมากในอาบูดาบี บางอย่างก็ถูกกว่าอาจามานด้วยซ้ำนะคะ ก็ 21 เดลฮัม เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ แต่สมัยนั้นน่ะ ตอนที่ KhunTao มาใหม่ๆก็ยังมองว่าแพงนะ แต่ว่า มันก็ถือว่าถูกกว่าหลายๆอย่าง ในยุคนั้นนะคะ แต่พอมาดูราคาตอนนี้ก็ถือว่าถูกทีเดียวเลยนะคะ อย่างข้าวหมก บริยานี่ 65 เนี่ย Chicken 65 เนี่ย 23 เดลฮัม หรือว่า 230 นะคะ 230 บาท ถ้าสำหรับ 2 คนก็ 31 หรือว่า 310 บาท คือราคาอาหารที่นี่จะประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูปริมาณว่ามันเยอะมากนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นบริยานี่ส่วนใหญ่ ร้านนี้นะที่ KhunTao เห็นว่าโดดเด่นก็คือความเผ็ดของมันจะเผ็ดกว่าร้านอื่น นะคะ ก็หวังว่าจะแซ่บเหมือนเดิม ส่วนมารยามนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะละมุดเขาได้ซื้อ แซนด์วิชไข่ spicy yeah spicy ก็อะไรนะ พ่อละมุดเขาไปแวะร้านอียิปต์มาใช่ไหม แล้วก็ซื้อแซนด์วิชไข่ให้มารยาม เพราะมารยามชอบไข่มากนะคะ เรา egg เราไม่ได้เลือกปฏิบัติกับลูกนะ ลูกชอบอะไรเราก็ ให้กินตรงนั้น แต่ว่าบางทีก็บอกนางกินอย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่กินแต่ไข่ กินไก่ กินกุ้งอะไรบ้างนะคะ You love it? Are you happy?
Happy.
I say it.
I
Love love egg.
A.
Yeah. ส่วนพ่อละมุดนะคะ เขาก็กินอะไรนะ แซนด์วิชฟาลาเฟลนะคะ เขาคิดถึงอาหารอียิปต์นะคะ เมื่อวานนี้กินอาหารอียิปต์ไป เอ้ยไม่ใช่กินอาหารไทยไปทั้งวันเลย วันนี้ก็นะ อยากกินอาหารอียิปต์ง่ายๆ ฟาลาเฟล ฟาลาเฟลหรือตอมิยะนั่นเอง นะ ปิดหน้าหล่อๆของลูก Chicken 65 มาแล้วนะคะ แต่ตัว Chicken หรือตัวไก่นั้นแอบซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ก็มี2จาน 2จานนี้ลูก2คน จานนี้ KhunTao คนเดียว จะบอกว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ย เวลาเราสั่งเราจะสั่งใส่กล่องใช่ปะ ปริมาณจะได้เยอะกว่านี้ คือแต่ก่อนเนี่ยเรากินได้แค่ครึ่งของครึ่งนะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ เราได้พัฒนาตัวเอง เราสามารถที่จะกินนี่หมดจาน ด้วยคนคนเดียวนะคะ คือถ้ามาที่นี่นะต้องบอกก่อนเลยเวลาสั่งข้าวหมกอะค่ะ คนไทยถ้าไม่เคยมาที่เนี่ย ก็คือสั่งกล่องเดียวนะคะ กินได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ เพราะว่าคนไทยจะทานไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราอยู่ไปนานๆเนี่ยเราจะมีความสามารถท้องเราจะขยายขึ้น เราจะสามารถกินจานนี้ได้หมดในคนเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าสีมันแบบสีสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
Mama
นี่แล้วก็แบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะชุ่มฉ่ำ juicy นะคะ โอ้คิดถึงน้ำลายแตกเด้อเดี๋ยวจะกินแล้วเด้อ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูจาน KhunTao นะคะโอ้โหนี่ยังไม่ได้ลองกินเลยนะดูแบบชุ่มฉ่ำน่ากินมากแบบอยากจะลองแล้วอยากจะเอาเข้าปากแล้วนะคะ แล้วก็ตะเกียบตาต้ากับมินะลองไปแล้วนะบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะให้รีวิวนะคะจากปากเจ้าพ่อคนรัก Chicken 65 นะคะ
I put some leaf on it.
Yeah ฮีกินไปแล้วนะ Is it better than any other Chicken 65? How? น่ารัก Okay. How is it? You like it? Is it but it's more spicy, right?
Yeah. It's good. It has a stronger taste.
Yes, and you can feel the curry leaves,
Yeah.
curry taste.
And you can feel like it's cream.
Yeah. นี่นะเวลากินนะแต่ก่อนอ่ะไอ้พวกเศษพริกเนี่ย
You want more?
KhunTao จะขอจากพ่อละมุดหมด เลย
Should I order some chicken for her?
Yeah, you can. It not spicy. ก็เนี่ยปกติเนี่ยจะกินพริกนี่หมดเลยเพราะพ่อละมุดเขาจะไม่กินเพราะมันคือแค่กินพวกเนี้ยก็เผ็ดเผ็ดอยู่แล้วไงแต่เราอะชอบความเผ็ดเพิ่มอีกเราก็จะแบบเอาพริกมาให้ฉันนะคะ You can give me all this chili อะ
Small meal for her,
อร่อย มากอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะกินแล้วนะเดี๋ยวเราจะกินแล้ว
but not spicy.
เอาละค่ะตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ KhunTao ในการกินให้ดูแล้วนะคะนี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม
Okay. Everybody have chicken?
จะ ดีมากเลยถ้าพนักงานเสิร์ฟช่วย <laughs> อย่ายืนดูเรากินอยู่ข้างหลังได้ไหมเราเขินนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะกินเดี๋ยวให้ดูข้างในเนื้อข้างในนะคะว่ามันมีความแบบ juicy นะคะ juicy เอาล่ะใดๆก็ตามไหนๆเราจะเป็นนักรีวิวแล้วนะคะนอกเหนือจากการทำคลิปทั่วไป เราก็จะต้องไม่อายนะ <laughs> นี่นะคะบิสมิลลาห์ รสชาติยังคงเดิมอยู่ยังอร่อยเหมือนเดิมมันหอมมันแบบมัน มีความดั้งเดิมมาก คือกลิ่นเครื่องเทศทุกอย่างชัดชัดมากที่อาตมานว่าอร่อยแล้วที่นี่คืออร่อย original จริงๆคือมันเป็น original สำหรับเราเพราะว่ามันเป็นร้านแรกที่เราได้ลองกินแล้วก็ ชอบประทับใจ ที่อาบูดาบีร้านนี้อร่อยสุดแล้วนะคะชื่อร้าน Ritaj นะคะ โอ้ย ข้าวติดจมูก
The good thing that in 12 years, the taste has not changed.
ใช่ พ่อละมุดบอกว่า ผ่านไป12 ปีรสชาติยังไม่เปลี่ยนคือพ่อละมุดอ่ะ เขามาอยู่ที่นี่ก่อน KhunTao เนาะเขามาทำงานก่อนเขาก็ได้ลองก่อนเรา รสชาติไม่เปลี่ยนเลยคือเราชอบมาก มีหลายๆร้านนะ ที่ เวลาผ่านไป รสชาติก็เปลี่ยนตรงนี้เราจะเสียความรู้สึกมากแต่ว่าร้านนี้แบบคงรสชาติได้เหมือนเดิมมากนะคะ
ดังนั้น น้องคนทำร้านอาหารน่ะควร ถ้ามันอร่อยแล้วควรคงรสชาติแบบนั้นไว้ แล้วมันจะกลายเป็นตำนานนะคะ จากเดิมเนี่ยพ่อละมุดเล่าว่า ร้านเนี้ยมันเป็นร้านเล็กๆเป็นเพิงแบบไม่มีที่นั่งอะไรหรอก คือก็แค่มาสั่งแล้วก็ รับกลับบ้านหรือบางทีก็ยืนกินในฟอยหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันแบบมีชื่อเสียงมากขึ้นเนาะคนก็มีลูกค้ามากขึ้นอย่างเงี้ย ร้านก็เริ่มเติบโต แล้วก็มีสาขาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ พ่อละมุดเคยเล่าให้ฟังว่าแม้แต่คนที่อยู่ดูไบอะเพื่อนของเขาอะบางทีทุกสุดสัปดาห์ เขาก็จะเหมือนแบบมีคนมาซื้อไอ้ข้าวหมก65ที่เนี่ยเนาะแล้วก็เอาไปส่งที่ดูไบคือความอร่อยมันถึงขั้นนั้นเลยอะนะคะ เอาล่ะเดี๋ยว KhunTao กินต่อแซ่บๆแล้วกันนะคะอ่ะกินให้ดูคำสุดท้ายนะคะ อร่อยมากจ้ะใดๆ KhunTao ไม่ได้กินคนเดียวหมดทั้งจานนะคะก็กินแค่ครึ่งหนึ่งเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งพ่อละมุดก็กินด้วยนะ คือนอกเหนือจากไอ้แซนด์วิชฟาลาเฟลของเขาแล้วเขาก็กินนี่ด้วยเหมือนกันเนาะมาทั้งทีมันต้องกินอ่ะไม่ได้กินหลายปีแล้วอะเนาะ อร่อยมากแซ่บมาก แต่ว่ามันไม่เผ็ดเท่าเดิม เราก็เลยขอพริกเขียวเข้ามานะคะพริกอินเดีย แล้วเราก็กินเคียงด้วยเหตุนี้เราเลยมีน้ำหูน้ำตาไหลเล็กน้อยนะคะ พอให้แบบแสบซ่าน เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านอกเหนือจากร้านอาหรับแล้วร้านอินเดียเขาก็มักจะให้ช้อนคันเดียวเหมือนกันช้อนคันด้ามเดียวเขาเรียกคันนะว่าคันเนาะ คันเดียวเหมือนกันนะคะ เพราะโดยปกติส่วนใหญ่คนอินเดียเขาจะใช้มือแต่บางคนถ้าไม่อยากใช้มือก็จะใช้ช้อนใช่ปะก็ใช้ช้อนคันเดียวเลย ดังนั้นเราก็จะชินกับการใช้ช้อนคันเดียว ตอนนี้นะคะเราก็ทานเสร็จแล้วออกมาจากร้านโอ้โหอิ่มอร่อยแซ่บมากอยากจะหอบกลับไปอาจมานนะคะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปที่ไหนสักแห่งไปห้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมารอแท็กซี่ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ ป้ายรอรถแหละ แล้วตรงนั้นเห็นไหมเอ่ยอะไรนะโรงพยาบาล NMC นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ KhunTao คลอด ตาต้าแล้วก็มินนะที่นั่นนะคะ ก็ รำลึกถึงความหลังครั้งเก่าครั้งเก่าครั้งเก่าด้วยความที่ประเทศนี้มันร้อนเนาะที่รอรถเมล์ของเขาก็จะเป็นห้องแบบนี้ข้างในก็จะมีแอร์นะคะ
ที่นั่งรอ มีแอร์เย็นเลยทีเดียวนะคะ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ นี่รถบัสมาก็ ออกไปขึ้นรถ อันนี้ก็เป็น QR code สำหรับอะไรนะ What for again?
To get the details about the bus routes and time.
อ๋ อ เพื่อที่จะดูเวลาที่รถบัสจะมานะคะ
แล้วก็อะไรนะ ทางที่จะไปด้วยว่าไปสายไหนโน่นนี่นั่นนะคะ นี่รถบัสอาบูดาบีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก่อนพอเราก็นั่งรถบัสไปทำงานแหละนะ
Do you know where we are, Baba?
แล้วถึงแม้ว่าจะเห็นเป็นห้องเล็กๆแบบนี้เป็นเพียงป้ายรถเมล์แต่ว่าแอร์เขาคือเย็นมากเลยค่ะ เย็นสบายดีมาก และตอนนี้นะคะเราก็มาที่ห้างทองนะคะของอาบูดาบี เรียกว่ามาดีนะซาอีดนะคะ <coughs> ที่นี่ก็จะมีแหล่งขายอบายาโดยส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีทอง ในนี้ก็จะมีร้านขายขนมขายอาหารของหวานนะคะ อย่างที่เห็นมีร้านขายรองเท้าที่ใส่คู่กับอบายานะคะ นี่ขายทอง แต่อาจจะเป็นไม่แน่ใจทองแท้หรือเปล่า ห้อยได้แบบนี้ Is it real gold? อ๋อทองแท้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์อาหรับนะคะ ใส่ หนักคอเลยนะคะ
Small necklace.
<laughs> ต้องยืนหลังตรงนะคะ
And this is a small ring
อ๋อ
for the elephant. Like,
ไม่ใช่ it's not ring, it's the ไอ้นี่ bracelet
I know.
อะไรนะข้อมือ ข้อมือสร้อยข้อมือ
Look how small is the earring. Okay.
นี่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบอาหรับอาหรับนะ คะ
You will wear this, your ears will be like this.
สไตล์อาหรับคือไม่แต่คนอี maybe Egyptian wear like this, no, right? This is like Emirati อันนี้สไตล์แบบสไตล์กอล์ฟสไตล์แบบอาหรับโซนอ่าว เวลาพูดว่าอาหรับเนี่ยไม่ได้หมายรวมว่าอาหรับทุกชนชาติจะเป็นเหมือนกันหมด คือแต่ละชนชาติเขาก็จะมีวัฒนธรรมสไตล์การแต่งตัวที่แตกต่างกันไป อย่างถ้าเป็นโซนแบบอียิปต์ปาเลสไตน์ซีเรียอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแนวเดียวกันหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นอาหรับโซนกอล์ฟโซนอ่าวอย่างเช่นคูเวตบาห์เรนเอมิเรตกาตาร์ซาอุอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความคล้ายๆกัน เรื่องอาหารการกินสไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆนะคะไม่ได้หมายความว่าเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าถ้าเป็นอาหรับปากีเอ้ยปาเลสไตน์ซีเรียแถวๆนั้นน่ะซูดานก็จะสไตล์คล้ายๆกันหน่อยอาหารการกินการแต่งตัวนะคะ มีชุดอบายาสวยๆนะคะ แต่ราคาที่นี่ก็ค่อนข้างจะสูงกว่าถ้าเทียบกับอัจมานนะ นี่นะคะเป็นร้านขายแบบอะไรอะผ้าคลุมนะ สวยมากสวยงามมากเห็นแล้วอยากได้เลย
ถึงจุดนี้นะคะขอเลียนแบบเสียงเอฟเฟกต์ที่คนส่วนใหญ่ชอบใช้นะคะ Oh no <laughs> คือจริงๆเนี่ยตั้งใจว่าจะทำคลิปนี้นะคะให้จบรวดเดียวเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่าเวลาไม่พอค่ะ ขอแสดงความเสียใจสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดตามต่อนะคะสำหรับคลิปวันนี้ KhunTao ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ และเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะคะในอาบูดาบี อย่าลืมติดตามคลิปในวันพรุ่งนี้นะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ก็ 20 นาทีกว่าได้แล้วนะคะ ยังไงรอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ